อีกหนึ่งเรื่องมาแสดงความยินดีเปลี่ยนบรรยากาศกันดีกว่าคุณผู้ชมครับ อุ๊ยแผนแหวนเพชรเม็ดโต ที่ปูไปรยาใส่อยู่นี่ เอ๊ะ หรือมีข่าวลือว่าจะแต่งหรือเปล่าครับพี่
ว้ายตายแล้วหลายคนรอคอยที่จะเจอเจ้าของแหวนเพชรเม็ดนี้ หลายคนในโซเชียลถึงกับบอกอู้หูเท่าตาแมวเท่าตาแมวเลยล่ะค่ะ
ครับ
และสำคัญคือไปเจอน้องปูไปรยาถามเรื่องนี้เลยว่าแต่งงานจริงไหมปลายปีนี้
เห็นเขาบอกเป็นนักธุรกิจชาวเอเชีย มาจากสหรัฐอเมริกาเจอเจ้าตัวถามดีกว่าครับพี่
ว้าว เชิญครับ
นักข่าวตาดีก่อนนะ <laughs> ไม่ได้ปิดแต่ก็ไม่ได้เปิด แต่ใช่ก็ตามที่ข่าวเขียน น่าจะมีข่าวดีปลายปีใช่ ถูกต้อง วงนี้ ถูกต้อง วงไหนคะ อ๋อเดี๋ยวไม่อยากได้ช็อตสองอะเดี๋ยวเชิญผมแล้วกัน จริงก็คบมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะคุยมาสักพักหนึ่งแต่เริ่มจากการเป็นเพื่อนจากเพื่อนก็เพิ่มมาอีกระดับหนึ่งจนเขาก็ขอแต่งงาน
เขาน่ารักกับเรายังไงเราแบบว่า
โอ้เป็นคนที่ใส่ดีมากน่ารักมากตอนแรกก็ถือเคล็ดอยู่ว่าพอปิดมันเลยแบบดีมาก <laughs> ไม่แต่เขาน่ารักมากจริงใจดีแล้วก็ให้คำปรึกษาเราตลอดเป็นคนทำงานเก่งแล้วแบบเอาใจเราอะไรเงี้ยจริงๆเป็นจุดที่พ่อปูเข้าโรงพยาบาลพอต้องผ่าตัดบอลลูนหัวใจแล้วปูอยู่ต่างประเทศเขาก็อยู่คนละประเทศแต่คนแรกที่บินมาดูแลพ่อในห้องผ่าตัดคือผู้ชายคนนี้
ก็เลยชนะใจเลยเหรอ
ทุกอย่างถ้าเรื่องครอบครัวเรื่องปูเรื่องงาน เขาจะเอาเราเป็นที่หนึ่ง ยังไม่เคยมีใครทำแบบนี้ให้
พี่อาร์มสังเกตหน้าของปูไปรยาปะ
เป็นยังไงพี่
เวลาคนมีความสุขเวลาคนมีความรัก
<laughs> ออร่าพุ่งใช่ไหมฮะ
ออร่าพุ่งแล้วพูดไปยิ้มไปมันจะมาเองนะหน้าตาแก้มปากเนี่ยมันจะมาเองเวลามีความสุขอะออกทางตานะพี่นะ
นะฮะ แสดงว่าการันตีเรื่องจริง
พี่ก็ออกทางตาเรื่องการอิจฉานี่พี่ออกทางตามากเลย
<laughs> เขาเรียกว่ายินดีอยู่ลึกๆ
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> ยังไง happy ด้วยนะครับ
ครับ